สิงคโปร์สี่วันสามคืนใช้งบแบบไม่ประหยัด ตั๋วเครื่องบินไปกลับไทยไลออนแอร์กระเป๋า carry-on หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าที่พัก สาม คืน พักวิวโฮเทลรวมอาหารเช้า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ซิมมือถือ สอง ซิม ห้าร้อยสามสิบสอง บาท จองผ่านแอป Klook บัตรเข้าชมการ์เด้นบายเดอะเบย์สองโดม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก บาท ตั๋วสวนสนุกยูนิเวอร์แซล หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ค่าเดินทางโดยแท็กซี่ สองพันแปดร้อยสาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ รถเมล์เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ค่ากินตลอดทริป เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เป็นพวกพิซซ่า เค เอฟ ซี ผลไม้ขนมน้ำดื่ม เฉพาะกินพิซซ่าที่ห้างมารีนาเบย์แซนด์สองถาด จ่ายไป สองพันแปดร้อย บาทแล้ว ล่องเรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาท สรุปเที่ยวสิงคโปร์สี่วันสามคืน สอง คน จ่ายไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง บาท แท็กซี่ รถเมล์ของกินจ่ายด้วยบัตรเดบิตเครดิตวีซ่าใช้เงินสดเป็นส่วนน้อยมาก ตั๋วเครื่องบินเราจองล่วงหน้าเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นไปแบบด่วนๆ ข้อดีของการจ่ายด้วยบัตรจะตัดด้วยสกุลเงินบาท แล้วไม่ต้องจดบันทึกแจกแผนเที่ยวแบบละเอียดสนใจทักมาค่ะ บ๊ายบาย